บ่ายสองครึ่ง วันที่เท่าไหร่ วันที่สิบห้ามิถุนายน สองพันยี่สิบสอง โอ้โห ดูกังหันนั่น ลมแรงมากเลย มันหมุนจนเสาเอ็นเลย ไฟจะตีเสาไหมนั่น ดูสิ โอ้โห มันแรงมากเลยวันนี้ลม ลมพัดมา ทางทิศใต้ จาก ทิศ ทิศไหนอ่ะ น่าจะทิศใต้ มาหมุนใหญ่เลย ดูซิวันนี้ ลมแรงนะครับ ที่ ห้วยทรายเหนือ ลาไปก่อนครับ